ก็จะมา คุยกับพวกเรานะครับ เกี่ยวกับเรื่องการข่าวการศึกษาที่กำลังฮอตที่สุดในบัดนี้ก็คือ ข่าวที่ สำนักงาน คณะกรรมการ สำนักงานการ รับรองและประเมินมาตรฐานเนี่ยนะครับ คือสมศเนี่ย ประกาศ หยุดประเมินรอบ 4 หลังสธ.สั่งเบรก อันนี้เป็นข่าว ดังเมื่อวัน 2 วันก่อนนะครับ เนื่องจากว่าระบบ การศึกษาไทยกับ กระบวนการทางสังคมนะครับ มาเชื่อม ในสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ซึ่งเป็นข่าวสำคัญนะครับ ก็ ช็อกวงการศึกษานะครับ คนวงการศึกษาก็ช็อก ในประเทศไทยหลายคนที่ ได้เคยได้ยินเรื่องการประเมินของสมศก็ช็อก ระดับโลกก็ช็อกนะครับ การจัดการ ในระหว่างในประเทศไทยเนี่ย เป็นได้ถึงขนาดนี้เชียวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็มาวิเคราะห์กันว่าทำไมมันถึง หยุดนะครับ ทีนี้ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็ เห็นอยู่แล้วว่าสมศ.แถลงข่าวแล้วก็บอกว่าสธ.สั่งเบรก เนื่องจากว่ามี ประเด็น2เรื่องก็คือเรื่อง สถานการณ์โควิด ครับ กับเรื่องระยะเวลาหรืองบประมาณประมาณนี้ว่า ในช่วงนี้เนี่ย สถานการณ์โควิดเนี่ยยังไม่ลงตัวก็เลยได้สั่ง หยุดลงไปนะครับ ซึ่ง เหตุผลอาจจะพอฟังแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าสถานการณ์การศึกษาบางอย่างนะครับ เราแก้ปัญหาด้วยกระบวนการได้หลายทางนะครับ เพียงแต่ว่าการตัดช่องน้อยเฉพาะตัวของกระทรวงศึกษาธิการก็ทำให้คนวงการศึกษานี่ช็อกเลยนะครับว่า เป็นไปได้ยังไงนะครับ การประกันคุณภาพการศึกษาหรือการประเมินคุณภาพภายนอกเนี่ย ของประเทศไทยเนี่ยนะครับ เกิดขึ้นตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ 2542 นะครับ หมวด 6 มาตรา 48 ถึงมาตรา 51 นะครับ ซึ่งก็ใช้อยู่ในปัจจุบัน ไม่ได้สั่ง เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ แล้วก็มีการแก้ไขฉบับที่ 4 ปี 2562 นะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องการประเมินคุณภาพภายในและภายนอกนี่เอง ทีนี้หลายคนว่า มันเป็นมายังไงกันแน่นะครับ เพราะว่า ในกระบวนการประเมินคุณภาพภายนอกหรือภายในเนี่ยรอบแรกเนี่ย ประเทศไทยก็ดังสนั่นไปทั่วโลกนะครับ หลายประเทศ เป็นสิบๆประเทศเลยสนใจแล้วก็ส่งคนเข้ามาดูงานการศึกษาของไทยว่าอู้ ทำไมประเทศไทยทำได้ แล้วก็ กระบวนการในครั้งนั้นตั้งแต่การประเมินรอบแรก 2544 เนี่ย เป็นที่ตื่นเต้นนะครับเป็นที่เรียกว่าวงการศึกษาของไทยเนี่ยก็คึกคักขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดแหละ นะครับแต่หลังจากการพัฒนาไปในรอบที่1พอรอบที่2นี่ก็ เริ่มนะครับ เรียกว่าไม่ค่อยขลังเท่าไหร่เพราะหลายประเด็นนะครับหลายประเด็นเพียงแต่ว่ากระบวนการหรือการกำหนดมาตรฐานและคุณภาพตัวชี้วัดเนี่ยมันอาจจะละเอียดย่อยลงไปจนทำให้ ผู้รับการประเมินก็คือสถานศึกษาเนี่ยไขว้เขวหรือไม่ก็อาจจะ ไม่ทันการเนื่องจากว่ากระบวนการจัดการภายในของตัวเองเนี่ย ไม่สมบูรณ์ไม่เรียบร้อย ก็เครียดในลักษณะว่าเริ่มกลัวเพราะว่าในรอบแรกเนี่ย รับรองหรือไม่รับรองคุณภาพ เท่ากับว่าได้หรือตกแต่รอบสองมาก็ยังพูดถึงเรื่องการรับรองหรือไม่รับรองก็คือได้หรือตกอยู่เพียงแต่ว่า ก็เริ่มหยวนเนื่องจากว่า กระบวนการเนี่ยมันไม่ลงตัวทั้งสองฝ่าย ทั้งสถานศึกษาแล้วก็ ผู้ประเมินภายนอกนะครับก็จะเล่าให้ท่านผู้ฟังนะครับผู้ที่ยังไม่ค่อย <coughs> เรียกว่ายังไม่ค่อยสันทัดเรื่องการประกันคุณภาพการศึกษาของประเทศไทยสักนิดหนึ่งนะครับว่าการประกันคุณภาพการศึกษาเนี่ยเป็นการยืนยันความมีคุณภาพนะครับซึ่งเป็นการยืนยันขั้นต่ำว่าจะต้องมีคุณภาพไม่ต่ำกว่านี้ของการศึกษา โดยสถานศึกษาซึ่งเป็นผู้ จัดการศึกษานี่ก็จะประกันคุณภาพว่าตัวเองจะจัดให้การศึกษาในระดับสถานศึกษาเนี่ยมีคุณภาพไม่ต่ำกว่านี้ นะครับสมศ.เองซึ่งเป็นผู้ประเมินภายนอกซึ่งเรียกว่าเป็นผู้ตรวจสอบจากภายนอกเนี่ย ก็จะมายืนยันว่าสถานศึกษา ทำอย่างนี้ได้จริงหรือเปล่าแล้วก็ควรได้ในระดับไหนและก็ควรจะมีการปรับปรุงพัฒนา เรื่องอะไรอย่างไรบ้างมันจึงจะครบถ้วนสมบูรณ์ในกระบวนการจัดการคุณภาพการศึกษานะครับก็เป็นการเข้ามาตรวจสอบ เผอิญว่า <coughs> การเปลี่ยนแปลงของการเมืองและก็โครงสร้างทางการศึกษาของประเทศไทยเนี่ยมัน เปลี่ยนบ่อยแล้วก็หละหลวมก็คือเปลี่ยนผู้ เรียกว่านโยบายเนี่ยนะครับรัฐมนตรีนี่บ่อยมาก จนบางทีก็เป็นการเมืองทางการศึกษาเนื่องจากว่า กระบวนการตรวจ <coughs> เรียกว่ากระบวนการของ ผู้รับการประเมินโดยเฉพาะโรงเรียนเนี่ยนะครับ โจมตีมาว่าทำให้ยุ่งยากทำให้สถานศึกษาเนี่ย ไปทำอย่างอื่นนะครับก็รอรับการประเมินก็มี2อย่างแหละประเมินวิทยาฐานะกับประเมินจากภายนอกอะไรพวกนี้แล้วก็จาก ศึกษานิเทศหรือว่าผู้ตรวจจาก <coughs> หน่วยงานอื่นบ้างแต่ว่า การเตรียมการรองรับสมศเนี่ยโรงเรียนมา เรียกว่ามารวมมา เอาการเอางานจริงตอนที่เขาจะมาประเมินนะครับโดยสภาพความเป็นจริงเนี่ย การบริหารจัดการปกติของโรงเรียนเมื่อรวบรวมเป็น ข้อมูลก็คือรวมจากชั้นเรียนมาถึง ห้องเรียนหรือรวมชั้นมาเป็นโรงเรียนเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ปกติอยู่แล้วแต่จริงๆแล้วก็คือโรงเรียนก็ไม่ได้ทำปกติเพราะว่า เขาก็อ้างว่าอย่างอื่นแต่ว่าถ้าเป็นบทบาทหน้าที่แล้วเนี่ย โรงเรียนก็ต้องทำนะครับเพราะว่าทำงานปกติเสร็จแล้วก็มีคนมายืนยันอันนี้แหละครับที่สังคมเขาพูดกันว่าการจัดการศึกษาเนี่ย ล้มเหลวโรงเรียนหรือผู้บริหารสถานศึกษาก็ไม่มีรับผิดชอบอะไร สอนเด็ก สอบตกผู้บริหารก็ไม่ได้ถูกตัดเงินเดือนไม่ได้ถูกย้ายนะครับเพียงแต่ว่าครูอาจจะถูก ลงโทษนั่นก็คือกระบวนการบริหารไม่สมบูรณ์แล้วก็จะมา <coughs> เรียกว่าเรียกร้อง การประเมินคุณภาพภายนอกเพราะแบบนี้แหละครับการศึกษาของไทยมันถึงไม่เจริญเพราะว่าการศึกษาตรวจสอบไม่ได้แล้วก็ไม่มีความรับผิดชอบก็คือ ผู้บริหารโรงเรียนเองก็คิดว่าตัวเองเนี่ยจะทำให้โรงเรียนมีคุณภาพได้แต่ว่า ไม่รับการตรวจสอบที่จากบุคคลภายนอกหรือผู้เชี่ยวชาญนะครับแต่ก็ มันก็มีข้อสังเกตไปอีกว่าสมศ.เอาผู้เชี่ยวชาญมาประเมินได้จริงหรือเปล่านะครับก็เรียกว่าว่ากันไปว่ากันมาเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ระบบการประกันคุณภาพการศึกษาเนี่ยเป็นระบบที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ควรจะมีใน การศึกษาของไทยเนื่องจากว่า ในเมื่อ การศึกษาเนี่ย ไม่มีความรับผิดชอบก็คือรับผิดชอบน้อยมากนะครับรับผิดชอบแข่งขันเอาซีเอาขั้นเอาเงินเดือนแข่งกันกับเพื่อนกับกลุ่มโรงเรียนแต่ไม่ได้แข่งขันกับสังคมโลกก็ทำให้สถานการศึกษาเนี่ยมันอยู่แค่ ขอบกำแพงบ้านนะครับยังไม่ถึงกำแพงเมืองยังไม่ถึงกำแพงประเทศ มันก็ไปไม่ถึงไหนนะครับแล้วก็ไม่ยอมรับการตรวจสอบเนี่ยมันก็ คือสถานการณ์เดียวที่เราจะทำได้นะครับไม่เหมือนต่างประเทศที่ว่าสอนเด็ก ไม่ผ่านผู้บริหารการศึกษาต้องมีภาคทัณฑ์แล้วก็ ให้ออกหรือย้ายไปอยู่ที่อื่นหรือเปลี่ยนมาเป็นครูผู้สอนอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเขาทำกันเพื่อเป็นข้อตกลงเนื่องจากว่า ค่าตอบแทนมันก็ไม่ใช่น้อยแล้วในปัจจุบันเพราะนั้น ก็ควรจะหันมาให้ความสำคัญว่า ให้อย่างน้อยตรวจสอบไม่ได้เนี่ยการประเมินภายนอกก็คือการตรวจสอบรับรองจากกระบวนการ จากภายนอกที่มีมาตรฐานที่พอสมควรเสร็จแล้วสมศ.ก็ควรจะไป พัฒนาระบบการ ประเมินหรือการประกันคุณภาพของตัวเองเนี่ยเพื่อที่จะเข้ามาตรวจสอบโรงเรียนแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนหรือว่าให้ข้อเสนอแนะ ในทางที่เรียกว่าเป็น เป็นแบบอย่างของประเทศบ้างนะครับสมศ.ก็ไม่ใช่แค่ตามหรือว่าไปแค่รับรองหรือดูว่าเขาทำอะไรแต่ดูว่าระบบการศึกษาที่จริงควรจะเป็นยังไงแล้วจึงแนะนำให้ไปสู่จุดนั้นนะครับแล้วก็มีข้อมูลละเอียด ละเอียดกว่านี้นะครับระดับสถานศึกษาซึ่งแปลความได้ตั้งแต่ระดับพื้นฐานของ นักเรียนแล้วก็ห้องเรียนโรงเรียนกระบวนการบริหารจัดการเนี่ยอย่างสมบูรณ์จึงจะ ไปสู่คุณภาพการศึกษาได้นะครับเพราะนั้นข่าววงการศึกษาที่มาถึงตอนนี้เนี่ย ก็งงนะครับเสร็จแล้วเนี่ย การประเมินในรอบ5ก็คือปี64ถึง69เนี่ย <coughs> สถานการณ์หน้าเนี่ย ถ้าพรบการศึกษาออกมาใหม่ไม่มี การศึกษาไทยก็น่าจะจบ การศึกษาไทยก็น่าจะจบก็คือการศึกษาเนี่ยตรวจสอบไม่ได้การประกันคุณภาพภายในเนี่ยนะครับตั้งแต่สถานศึกษาไปจนถึงกระทรวงเนี่ย มีการประเมินติดตามที่มีคุณภาพไหมได้เรื่องได้ราวไหมแล้วก็เอาไปใช้ทำอะไรบ้างเนี่ย ไม่ค่อย ปรากฏนะครับไม่ค่อยได้ ชัดเจนเพราะนั้นการศึกษาของไทยที่ย่ำมาจนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็เรียกร้องความเป็น โรงเรียนหรือนิติบุคคลทางวิชาการเนี่ย ไปคนละด้านเลยนะครับคุณภาพการศึกษาต่ำอยู่ขณะนี้ก็เพราะ <coughs> ผู้บริหารโรงเรียน ไม่ค่อยอยู่โรงเรียนนะครับถ้าผู้บริหารโรงเรียนอยู่โรงเรียน 100% ครูก็จะอยู่ห้องเรียน 100% นักเรียนก็จะมีคุณภาพอ่านออกเขียนได้แล้วก็ ผ่านการประเมินคุณภาพผู้เรียนเนี่ยในระดับสูงแน่นอนนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ย ผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยอยู่โรงเรียน ครึ่งหนึ่งไหมใน200วันที่เปิดโรงเรียนเนี่ยอันนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่เพราะนั้นสิ่งที่เราจะคุยกันต่อไปใน <coughs> ระบบการศึกษาก็คือการตรวจสอบ เพื่อที่จะ ยืนยันหรือว่าให้คำมั่นกับประชาชนว่าการศึกษามีคุณภาพโดยกระบวนการอย่างนั้นอย่างนี้นะครับให้ถูกต้องนะครับ พูดอย่างเป็นกลางก็คือ โรงเรียนจะต้องมีความรับผิดชอบนะครับ ผู้ที่สนับสนุนการศึกษาเช่นสำนักงานเขตพื้นที่ศึกษาธิการจังหวัดสพฐ.หรือกระทรวงศึกษาธิการก็จะต้องเข้ามาตรวจสอบให้ครบถ้วนกระบวนความในเรื่องการจัดการ ภายในทีนี้ถ้าสมศ.ยังมีอยู่ ถ้าไม่ถูกทอดทิ้งเนี่ย สมศ.ก็จะต้องเข้ามายืนยันสภาพแล้วก็ ให้ข้อแนะนำนะครับให้คำแนะนำสนับสนุน ให้ละเอียดนะครับให้ทำในสิ่งที่โรงเรียนไม่ได้ทำก็คือข้อมูลการประเมินเนี่ย จะต้อง เนียบกว่าจะต้องเจ๋งกว่าจึงจะชี้แนะโรงเรียนได้เพราะนั้น ระบบการศึกษาไทยเนี่ยถ้าไร้การตรวจสอบ โดยลดการประเมินภายนอกในรอบครั้งต่อไปเนี่ย ก็ น่าจะถอยหลังไปอีกหลายสิบปี การเมือง ก็ถอยหลังไปไกลแล้วนะครับ แล้วการเมืองจะมาทำให้การศึกษาเนี่ย ถอยหลังไปอีก มันก็ เข้าสู่สภาพเดียวกันนะครับ เข้าสู่สภาพเดียวกันก็คือ มันไม่มีความหวังสำหรับประชาชนเลยนะครับ เพราะนั้นอยากจะเชิญชวน เพื่อนครูนะครับ ประชาชน และก็ประชาสังคมได้ออกความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพการศึกษาว่า เราจะพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่คุณภาพผู้เรียนได้ยังไงนะครับ ในเมื่อกระบวนการตรวจสอบมันจะไม่มีหรือไม่มีแล้วโดยการสั่ง การหรือการสั่งหยุดของสมศ.โดยคำแนะนำของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยคุณภาพผู้เรียนจะมาจากไหนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็อยากจะ เชิญชวนว่าพวกเราก็คงจะต้องเข้ามาช่วยกันแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะเรื่องคุณภาพการศึกษาของประเทศ ในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ ก็ เป็นการแสดงความคิดเห็นของ ประชาชนคนหนึ่งนะครับ ผู้ที่ เรียกว่า ติดตาม การจัดการศึกษาของประเทศมาตลอดอยากแสดงความคิดเห็นแล้วก็เสนอความคิดเห็นไปยังเพื่อน มีข้อคิดเห็นติชมประการใดนะครับ ส่งข่าวข้อมูลมาที่ เราได้เพื่อที่จะ ส่งข่าวไปยัง ผู้มีอำนาจต่อไปนะครับสำหรับ SPK Global Media นั้นก็เป็น หน่วย พัฒนาคุณภาพการศึกษาหนึ่งถือเป็นเอกชนนะครับ ก็จะ ส่งเสริมสนับสนุนผู้ เราที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาให้บริหารจัดการศึกษาเพื่อคุณภาพผู้เรียน ในกรอบที่ เรียกว่าที่ถูกต้องเหมาะสมแล้วก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ของสังคมนะครับเป็นไปเพื่อประโยชน์ของการศึกษาของชาติต่อไป ก็จะ ทำหน้าที่เป็นกลางในทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การศึกษาของชาตินะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะ นำเสนอข่าวข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับ กด ไลค์กดติดตามหรือกด Subscribe ใน ข่าวของเราได้นะครับ ก็จะเสนอข่าวที่สำคัญสำคัญที่ กระทบต่อ คุณภาพการศึกษาของประเทศชาติเป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับวันนี้ก็พบกันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ